สวัสดีค่ะ เที่ยงนี้เรากินปิ้งย่างกันนะ โนแมนย่างสเต็กเนื้อหนึ่งชิ้น ฟีโอน่าไม่อยู่นะคะ แล้วก็ไส้กรอกเยอรมันแบบชิ้นเล็กนะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน น้องซาร่าคุยโทรศัพท์ อันนี้เป็น
Schon.
หมูสามชั้นหมักเอ่อ อีกรับโชเฟติกเดียวคือที่มันดำเพราะนี่ใส่ซีอิ๊วดำเยอะไปหน่อยนะ แต่ว่าเอ่อซีอิ๊วดำของจีนนี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อย คือกลิ่นมันไม่ค่อยแรงนะนิดว่าโอเคอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้ตักที่มันเกินออกนะ <laughs> รูมันใหญ่ แล้วก็สเต็กไก่นะคะ อกไก่ คือนิดย่างเผื่อน้องฟีโอน่าเลยนะ เพราะว่าเอ่อเดี๋ยวตอนเย็นน้องก็กินได้นะคะ แล้วก็ไส้กรอกใหญ่ขนมปังปาเกตกระเทียมกับ Kräuter นะ อย่างละอันนะคะ คือกลืนน้ำลายแล้วนะนิดหิวมากเลยนะคะ เพราะว่าเออนิดไปทำงานเพิ่งกลับมานะ ช่วงเช้า วันนี้ทำงานสามชั่วโมง ก็คือแบบหมดแรงเลยนะ งานทำความสะอาดก็แบบนี้นะคะ ใช้แรงเยอะ โนแมนล้างสระ เพราะว่ามันจะได้แบบใสนะ ต้องกรองนะคะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะ ก่อนหน้านี้นี่ดูไม่ได้เลยนะคะ ไฟมันแรงต้องคอยกลับเรื่อยๆนะ วันนี้อากาศดี แดดดี มีลมนะ แต่ไม่หนาววันนี้ อากาศประมาณ ยี่สิบ องศา แดดจ้าเลย ยังไม่ได้ตั้งโต๊ะนะ แต่ว่าเตรียมของเอาไว้แล้วนะคะ บรรยากาศในสวนเล็กๆของเราอยู่แต่กับสวน อยู่แต่กับงานในบ้านนะน้องแม่น อยู่ๆก็ยกหน้าที่ให้กันซะงั้น ปกติหน้าที่นี้จะเป็นหน้าที่น้องแม่นนะ นี่หั่นผักแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะปิ้งย่าง ว่าแล้วผักอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง โนแม่นน่าจะไม่เห็น ลืมนะคะ เดี๋ยวเอาใส่เตาก่อนนะ
Und jetzt Foto ich noch ja?
Sicher oder Soße? โนแมนบอกว่ายังแดงอยู่เลยอ่ะ
Hm, ich weiß.
เอาสุกแล้ว น่าจะเป็นเพราะซอสมากกว่านะคะเมื่อกี้ เพราะย่างตั้งนานแล้วนะอกไก่ นิดใส่ผักลงไปทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็ยุบโนมันบอกถาดเราหมดนะ เดี๋ยวคราวหน้าต้องไปซื้อถาดสแตนเลส ที่แบบเอ่อใช้แล้วทิ้ง เอ้าของเราก็มีเนี่ยลืมไปเลยนะ เรามีแบบใช้แล้วล้างนะคะ Wir haben auch ähm, Metallschüsseln zum selber waschen.
Ich weiß.
Ich habe vergessen.
Ja, haben wir
Egal. ลืม Umdrehen diese. Glück noch. เกือบไม่ เกือบไม่ได้กินแล้ว Next Mal ist okay. แต่แบบนี้มันจะหอมกว่าอร่อยกว่านะ กับการใช้ถาด แต่ว่าถ้าใช้ถาดอะคือเราไม่ต้องกลัวมันจะร่วงนะ ตามร่อง วันนี้มีพริกหยวก มีซูกินี่ที่ซื้อมานะ แล้วก็มีเห็ดนะคะ เฮลิคอปเตอร์ เห็นไหมอะนู่น ไปไหนอะ Machst du weiter? ให้โนมันปิ้งต่อนะ เสร็จแล้วสรุปนิดกับโนแมนกินกันสองคนนะคะ เพราะว่าน้องซาร่าไปรับเพื่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเพื่อนน้องซาร่ามาด้วยเดี๋ยวเขากินด้วยนะคะ เพราะว่าเขากินขนมปังอยู่เนาะแล้วก็ไส้กรอก นี่เลยอุ้ยเต็มกระปุกเลยนะ ส่วนนิดลืมทำน้ำจิ้มสำหรับหมูสามชั้นนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ เออเดี๋ยวกินกับขนมปังง่าย ๆนะคะ แล้วก็เออมีน้ำจิ้ม ลูกชิ้นที่นิดทำเองนะ ก็จะออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็ซอสของโนแมน ผักโนแมนบอกว่าเห็ดตายไป สามสี่ ดอกนะ เพราะว่า หล่นในเตานั่นเอง แล้วก็ซูกินี่ก็เหมือนดำๆนะ แต่โอเคนะคะ แล้วก็สลัดน้องฟิโอน่าทำนะ อือหือตัวสเต็กของเราวันนี้perfect มาก ๆ เลยนะคะ ฉ่ำๆ เป็นสีชมพู Dankeschön โน แมน
Brauchst du Salz?
อืมเออเอาต่อเออเดี๋ยวค่อยเอาอืม ครั้งนี้เป็นมื้อแรกของเราเลยนะคะ ที่ปิ้งย่างเนาะเพราะว่าอากาศดีนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วมันก็มีอากาศดีอยู่บ้างนะ แต่ว่าเราไม่ได้ปิ้งย่างกันนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกเลย อือหือโอเคนะ เราก็จะกินกันแล้วนะคะ พวกเรากินอาหารเที่ยงกันเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวนี้จะแวะไปซื้อของนิดนึงนะคะเอ่อ เพราะว่าวันนี้อากาศดี คือเดี๋ยวนะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออกนะคะ คืออากาศเดือนเมษาเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบบ้าๆบอๆนะ ฝนตกแดดออก บางครั้งก็หิมะตกนะช่วงเดือนเมษานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เยอรมันนะ ก็เขาจะเรียกกันว่า April April โอเคค่ะ ไปกันค่ะ นิดกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่เป็นของที่นิดได้มาจากร้านเนโต้นะเอ่อนิดได้กระดาษทิชชู่สำหรับตั้งโต๊ะมาสองกล่องนะคะ ซื้อมาตุนไว้ที่บ้านเอ่อแล้วก็ได้ มาการอนแบบรวมมิตรมานะ ก็มีไส้ต่างๆนะคะ มีวานิลา ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ เอ่อ พิสตาเซียสีเขียวนะ มะนาวนะคะ แล้วก็ เอ่อ คาราเมลเหรอ เนี่ย ตามนี้เลยนะคะ เอ่อ เราก็ได้พิซซ่าปาเก็ตมาหนึ่งกล่องนะ อันนี้มีทั้งหมดหกชิ้นนะคะ นี่เลยชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม เอ่อ นานๆทีนี้จะซื้อมานะ เพราะว่านิดไปดูผักแช่แข็งนะคะ แล้วก็ได้สลัดมาหนึ่งหัว อันนี้ลดราคานะ หัวละเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ ตั้งใจว่าจะเอามาทำก๋วยเตี๋ยวนะ คือ เอ่อ กินคู่กับก๋วยเตี๋ยวนะคะ มันก็จะกรุบๆอร่อยดีนะ เอ่อ ไม่อยากกินผักกาดนะคะ <laughs> หรือผักอย่างอื่นนะ นึกอยากใช้หัวสลัดตัวนี้นะคะ เอ่อ ต่อไปนี้ได้ขนมปังมาหกก้อนนะ ก็คือห้าบวกหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นเป็นประจำอยู่แล้วนะ นี่เลยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอ่อ เขาก็เรียกว่า Schrippen นะคะ แถมหนึ่งก้อนนะ เอ่อ แล้วก็ได้ Schinkenkäsestange นี่เลย Schinkenkäsestange เอ่อ คือที่มันแหว่งๆไปนะ ไม่ใช่หนูแทะนะ นิดแทะเองนะคะ <laughs> อยากกินนะก็จัดเลยนะคะ ตอนที่อยู่ในรถ เอ่อ ต่อไปได้บีฟี่มาเป็นขนมปัง แล้วก็เป็นสลามี่แท่งนะคะ อยู่ข้างใน อันนี้เกือบสามยูโรเลยนะ ก็ เอ่อ เผื่อโนแมนเขาอยากกินนะคะ เห็น คือนิดไปเดินเล่นนะ ก็ตั้งใจไปซื้อของไม่กี่อย่างนะคะ แต่ก็ได้มาเพียบอยู่นะ ต่อไปนี้ได้มาม่ายำยำมาสี่ห่อนะ เป็นรสเป็ดสองแพ็คนะคะ คือหน้าตามันดูน่ากินนะ ปกติมันจะอยู่ในถุงอีกแบบนึงนะคะ หน้าตาแบบเหมือนไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะ แต่ครั้งนี้คือจากภาพนะบอกเลยว่าน่ากินมากนะคะ ต้มยำกุ้งก็เหมือนกันนะ นิดก็เลยจัดมาอย่างละสองห่อ คืออยากเอามาให้น้องฟีโอน่าลองด้วยนะ ห่อละห้าสิบเก้าเซนต์นะคะ เผื่อว่าอร่อยเนาะ นิดก็จะได้ซื้อมาให้อีก เพราะว่า เอ่อ มันอยู่ที่ร้านเนโต้ไม่ไกลบ้านนะคะ แล้วก็กระดาษเช็ดชู่อีกหนึ่งกล่อง เซ็งที่ไฟมันกระพริบตลอดเลยนะ แล้วก็ได้อาหารแมวรสชีสมานะคะ รวมมิตรสามแบบ แล้วก็นี่เลยผักแช่แข็งที่นิดนึกอยากได้แล้วก็ตั้งใจ ที่จะไปซื้อนะ เอ่อ เป็นผักรวมมิตร คือเรามาผัดใส่เนยก็ได้ ผัดใส่ Kräuterbutter ก็ได้ เอ่อ เนยที่แบบผสมมีกลิ่นแล้วอะไรเงี้ย เขาเรียกอะไรอะ Kräuter พวกเครื่องเทศต่างๆนะคะ ผักปรุงนั่นเองนะ ประมาณนั้นละกันนะคะ บางครั้งก็แบบแปลไม่ถูกเนาะ แล้วก็ได้ เอ่อ ผักสำหรับทำซุปนะคะ นี่เลย Suppengemüse ก็นี่เลยนะ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ อันนี้นี่ซื้อมากินครั้งแรกเลยนะ ปกตินี่จะซื้อแบบสดนะคะ คือนี่ไปซื้อถุงเนี้ย แบบรวมมิตรผัก แล้วเจออันนี้นี่ก็เลยจัดมาด้วยอย่างละหนึ่งห่อ ก็เดี๋ยวจะต้องใส่ตู้แช่แข็งไว้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นี่ตั้งใจไปซื้อก็นี่เลยนะ ที่ก่อไฟปิ้งย่างนั่นเองนะคะ คือในลิ้นชักนิดจะมีสอง แถวนะ แล้วมันแหว่งประมาณสามแพ็คนะคะ นี่ก็เลยไปซื้อมาสามกล่องเนาะสำหรับช่วงหน้าหนาวหรือว่าวันที่เราหนาวแล้วเราต้องใช้นะคะ แล้วก็เวลาเราปิ้งย่างก็ต้องใช้เหมือนกันนะ คือมันจะทำให้ติดไฟง่ายนะคะหนึ่งกล่องมีสามสิบสองชิ้น ตอนนี้ขึ้นราคามาแล้วนะ ถ้านิดจำไม่ผิดหนึ่งยูโรห้าสิบเก้าหรือหนึ่งยูโรสี่สิบเก้าประมาณนี้ เอ่อได้มาสามกล่องอย่างที่บอกนะคะ แต่ว่ามันก็จะใช้ไม่ได้สามสิบสองชิ้นนะ บางครั้งมันก็อาจจะบิ่นบ้าง เราบิไม่ตรงบ้างอะไรเงี้ย นี่แกะกล่องออกแล้วนะ เนี่ยมันจะเป็นแบบตามเนี่ยตามรอยเลยนะคะ เราสามารถบิได้ แต่บางครั้งแบบบิไปแล้วแล้วมันเบี้ยวก็มีนะ ก็อาจจะใช้ได้ไม่ถึงสามสิบสองครั้งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ นี่ถือว่ามันช่วยให้เราก่อไฟได้ง่ายขึ้นนะ ก็จำเป็นต้องใช้นะคะ ซื้อมาตุนไว้ในลิ้นชัก เอ่อแล้วก็ ขนมแมวนะนี่ได้แบบรสเอ่อรสไก่นะคะรสสัตว์ปีกมาอีกสามแพ็คนะ อันนี้นิดก็ได้มาสามแพ็คเช่นกันนะคะรสชีสนี่เลยนะ แบบชีสสามอย่างนะคะ แล้วก็ได้อาหารแมวนี่จำไม่ได้แล้วนะวันนี้ได้มากี่แพ็คนะคะ อันนี้หนึ่งถุงมีสี่ซองนะ อยู่ที่หนึ่งยูโรแปดสิบห้านะคะ นี่เลยรสกระต่ายเอ่อรสปลาลักแซลมอน รสเนื้อวัวแล้วก็รสไก่ นะ ตามนี้เลยนะคะ ได้มาสามถุงนะ ทั้งหมดสิบสองซองนะคะ แล้วก็ อันนี้นะที่เหลือ หมดแล้วนะคะ อันนี้กระเป๋าเงินนิดเองนะ อ่ะแล้วก็มาม่านะคะ อีกหนึ่งห่อ นี่เลยนะรสเป็ดนะคะ โอเค เนี่ยทั้งหมดที่นิดได้มาวันนี้นะ ตั้งใจไปซื้อของไม่กี่อย่างนะคะ ที่จำเป็นแต่ก็ได้ของที่ไม่จำเป็นมาด้วยนะ แต่ก็เป็นปกตินะคะของแม่บ้าน นิดให้โนแมนมาช่วยกลับดินให้ เพราะว่ามันแข็งนะ แล้วก็อันนี้เป็นผักใหม่ที่ซื้อมานะคะ ก็มีใบโหระพา สองต้น มะเขือเทศเอ่อหนึ่งต้น แล้วก็แตงกวาลูกยาวสามต้นนะ อ่ะแล้วก็มะเขือเทศหนึ่งต้นนะคะ เพิ่งไปซื้อมาวันนี้ ไม่แน่ใจโนมันจ่ายไปเท่าไหร่นะ น่าจะแพงอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้พวกผักอะ ที่ปลูกขนาดนี้แล้วนะ คือมันโตขนาดนี้นะคะ ราคาสูงมากเลยอะ แต่ก็โนมันบอกว่าจะกิน อยากกิน ไม่เป็นไร ก็จัดไปนะ ผักชีนี่กำลังงามเลยนะคะ ด้านหลัง ต้นอวบๆ แล้วก็คะน้าขึ้นแล้วนะ ดูโนเมน ขึ้นแบบกระดอนกระแด่น สู้ๆ บ้านปลูกผักก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ทนทาน สวย ใช้ได้อีกนานเลยนะ Sehr gut. จอมป่วน อยากรู้อยากเห็น อุ้ยกลิ่นอะไรมันหอมจังเลย กลิ่นอะไรมันหอมจังเลย คุมาพันดะสริกูดนะ <laughs> ดู อืม ได้กลิ่นอะไรใหม่ๆ ปลูกสลัดเสร็จแล้วมาดูผลงานกันนะ เอ่อช่วยกันทำนะคะ ก็แป๊บเดียว อันนี้เป็นมะเขือเทศลูกเล็กนะ ตามภาพเลยนะคะ ต้นละสองยูโรเก้าสิบเก้า แล้วก็แตงกวาลูกยาวนะ นี่ซื้อมาสองต้นนะคะ อันนี้เป็นแตงกวาลูกเล็กนะ ออกลูกแล้วด้วย นี่เห็นไหม อืม อีกไม่นานก็ได้กินนะ เอ่อ อันนี้อยู่ที่ต้นละห้ายูโรเก้าสิบเก้านะคะ อันนั้นก็เหมือนกันนะ แตงกวาลูกยาวนะคะ ห้ายูโรเก้าสิบเก้า เอ่อ ที่เล็กๆ เนี่ยที่เห็นนะ เป็นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ สองยูโรเก้าสิบเก้า โนแมนบอกอยากกินนะ <laughs> นิดบอกแพง แพงก็จะกิน แตงกวาอะไรเงี้ย โนแมนชอบนะคะ เอ่อ แล้วก็เป็นสลัด อันนี้เป็นโลโลสลัดนะคะ ก็ได้มาหกต้นนะ ดู ผักชีถ้าไม่รีบกินก็จะแก่นะ เอ่อ ว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะ เพราะว่ากับข้าวยังเต็มตู้เย็นอยู่เลยนะคะ อันนี้เป็นคะน้านะ แต่ว่าคือมันน้อยไปหน่อยเนาะ หรือว่ามันยังขึ้นไม่เสร็จ <laughs> เพราะบางต้นก็เพิ่งเริ่มขึ้น บางต้นก็โตแล้วนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวนี้อาจจะหว่านตรงนี้อีกนะ ตรงนี้มีที่นะคะ แล้วก็กวางตุ้งนะ เอ่อ อันนี้เป็นโหระพานะคะ ก็ได้มาสองต้นเมื่อกี้นี้ ก็ จริงๆแล้วเด็ดยอดได้แล้วนะ แม่บอกว่าเวลาปลูกอ่ะ ให้เด็ดยอดนะ แต่ว่านี่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวรอก่อนละกัน เพราะว่าต้นยังเล็กอยู่ เนี่ยตรงเนี้ยถ้านิดเอ่อถอนนะ นิดก็ว่าจะลงกวางตุ้งนะคะ เพราะว่านิดชอบกินกวางตุ้งกับคะน้านะ เอ่อส่วนผักชีก็อาจจะลงด้านหลังนิดนะคะ เนี่ยตรงซอกตรงเนี้ยอาจจะได้อยู่นะ แถวนี้เลยนะคะ สักนิดนึง แล้วก็ด้านหลังปีก่อนๆนิดเคยปลูกโคราบี้นะ ปีนี้ลืมนะคะ เดี๋ยวคิดก่อน แล้วก็แครอทนี่ก็เคยปลูกนะด้านหลังนะคะ เนี่ยแถวหลังสุดนะ หรือไม่ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ถ้ามีเอ่อ ถ้าเจอนะต้นราดิเชียนอะโนแมนเขาชอบนะคะ ลูกเล็กๆแดงๆอะ ถอนล้างน้ำแล้วก็กินได้เลย โอเคค่ะ สำหรับในสวนก็ประมาณนี้ก่อนนะ วันนี้อาหารค่ำน้องฟิลนะทำอาหารอินเดีย Wie heißt diese Menü?
Äh, indische Curry.
อ่า เอ่อ แกงกะหรี่อินเดียเหรอ <laughs> นี่เป็นสูตรที่น้องได้มาจากโรงเรียนนะคะ ในนี้ยังมีสูตรอื่นๆอีกสี่สูตรเลยนะ เห็นน้องบอกนะ แต่ไม่แน่อันนี้นะ Oder? Diese นะ Hast du gemacht?
Ja.
นี่เลย Indische Curry Geschnitzel ก็คือใส่อกไก่นะคะ ที่นี่ซื้อมาให้น้องฟิโอน่า แล้วก็สลัด เอ่อ นี่ซื้อสลัดแบบสำเร็จรูปเลยนะ ก็ง่ายดีนะคะสำหรับน้อง เอ่อ น้องทำเสร็จแล้วนะ นิดมัวแต่ เอ่อ เข้าสวนนะคะ นี่เลยสำหรับสี่คน อื้อหือ อกไก่น้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ลูกเต๋า คือนิดชิมแล้วนะทุกคน นิดบอกเลยว่าอร่อยจริงๆ ออกเปรี้ยวนะ ออกเปรี้ยวปะแล่มปะแล่ม คือมันไม่ได้เปรี้ยวโดดอะ แล้วก็มีแอปเปิลอยู่ในนี้ด้วยนะคะ อร่อย อร่อยบอกเลย แล้วก็มีครีมนะ อืม แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ เอ่อ กะทินะคะ ใช้ครีม crème fraîche นะที่ซื้อมานะคะ นิดเป็นลูกมือนะ ช่วยน้องล้างจานแมลงไม่เป็นไรลูก
Nee, nicht gut.
ฟิโอน่าไม่ถูกกับแมลงนะ อื้อหือ ใส่ชีสมอสซาเรลล่า สลัดง่ายๆนะคะ ตัวซอสน้องฟิโอน่าทำเสร็จแล้วนะ อยู่ในตู้เย็น นี่เลย คล้ายๆเหมือนโยเกิร์ตนะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็น Frischkäse แล้วก็ใส่นมด้วยนะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบนะคะ
Mayonnaise ist auch drin.
อ๋อ ใส่มายองเนส ด้วย
Steht alles hier drauf.
อือหือ เนี่ยจากสูตรอันนี้ให้ดู เอ่อ เป็นสูตรนี้นะคะสำหรับตัวซอส sour lime คือ sour lime นิดไม่มีนะ นิดมีเอ่อเอ่อฟิลาเดลเฟียนะคะ อยู่ที่บ้านครีมก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็เอามาแทนกันนะคะ แล้วนี่ก็บอกให้น้องใส่นมไปด้วยนะ เพราะว่าคือมันข้นเกินไปนะคะ ใส่นมไปมันก็จะได้แบบ เออเป็นน้ำๆหน่อยนะ นิดไม่มีข้าวอินเดียนะ นิดใช้ข้าวหอมมะลิไทยเรานะคะ คนละสองช้อนก็พอ กินแบบพอดิบพอดีนะ มื้อหนึ่งมื้อเย็น เดี๋ยวน้องซาร่าลงมานะคะกำลังร้อนๆเลยนะ หิวแล้วหิวแล้ว เห็นไหม สลัดก็น่ากิน นี่เลยน้องฟิโอน่าเขาเอาซอสใส่นะคะ กินอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวชิมก่อน จะได้รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า อืม อืม อร่อย
Fehlt.
คือรสชาติมันแปลกใหม่อะเนาะ มันไม่เหมือนเดิมนะคะ Schmeckt gut.
Warum muss ich Angst haben?
Ja. โอเคค่ะ เราก็จะกินกันแล้วนะ นี่ อร่อยมากจนน้องซาร่าขอเบิ้ล อืม Noch mehr Soße oder genug?
Ein bisschen mehr, aber nur Soße.
Bisschen mehr?
Fleisch ist genug.
Nur Soße, โอเค อืม จัดไปเยอะๆเลย
Danke.
น้องฟิโอน่าทำเต็มหม้อ
Heiß.
หมีน้อย